อ้าว ทำไมไม่ไปนอนกับเพื่อนทำไมมาอยู่นี่คนเดียว ข้าวคั่ว แล้วทำไมเขาถามว่าทำไมถึงตาถ้ำและตาถ้ำมันคืออะไรสำหรับใครที่ต้องการซื้ออาหารหมาอาหารแมวทุกชนิดมีหลายแบรนด์ดังให้เลือกมากมายมีทุกเกรดสั่งซื้อง่ายๆเพียงสามขั้นตอนเพียงเท่านี้ท่านก็รอรับสินค้าอยู่หน้าบ้านได้เลยเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เค เจ เพท ช็อป ดอท คอม ก็เพราะตัวเองไม่นอนไง ตัวเองง่วงแต่ตัวเองก็ไม่นอนฝืนเห็นไหมตาเนี่ยโบหมดแล้วเป็นถ้ำหมดแล้ว นี่สำหรับผู้ใดงงว่าตาถ้ำคือหยังครับนี่ ตานี่เป็นถ้ำๆคือหยัง ถ้ำอุโมงค์ครับตาเป็นหลุมกันบ่นอนตาดำๆเอาเพื่อนไปไหนทำไมไม่นอนเอ้ยทำไมไม่ไปหาเพื่อน ฮะ
อืมเพื่อนไม่ครบแล้วอะ ไม่สวยก็มัวแต่จะตุ บางทีไม่สวยก็ว่า แล้วก็จะหลังๆมา ไม่สวยสกัดด้วยอ่ะ อืม ส่วนพี่ข้าวเหนียวก็พูดไม่รู้เรื่องอะไร เออเอออ๋องอ๋อง ส่วนพี่ข้าวเจ้าก็ติดผู้หญิงอ่ะ ติดใบเตย แล้วหนูติดใครได้บ้างอ่ะ คงจะมานั่งเศร้านอนเศร้าคนเดียวนี่แหละ ทุกคนค่ะ เปลี่ยนไม่ครบค่ะ ไอ้สองตัวเล็กมันก็พันเล็ก เล่นกับมันนิดๆหน่อยๆมันก็เจ็บ เหม็นอะไรวะอ๋อ ลืมล้างค่ะพี่ชีมา
ทำไมไม่ไปหาเพื่อน
ก็บอกว่าเป็น introvert เพื่อนไม่ครบ เนี่ยเสียงจะไม่มีแล้วเนี่ยสมมาแจ๋หลายแต่ละวันน่ะ วันนี้ขออยู่เรียบร้อยไม่ดื้อกันแล้วกัน อืมมีเดี๋ยวคนว่าดื้อมีเดี๋ยวคนว่าสมมาแจ๋ วันหนึ่งนะถ้าหนูไม่พูดนะ ทุกคนจะเสียใจบอกเลย หืมหืมทำไมสมมาแจ๋จังวะ เสียใจ <laughs> ไหนแม่ไม่สวยเดินออกมา ดูสิ เดินออกมาก็ไม่ทักทาย เดินผ่านไปแล้วก็เดินผ่านมา ไอ้หนูเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ทุกวันเนี้ย ตั้งหนูจะมาช้าแต่หนูก็มีหัวใจนะ อืม เห็นไหมเมิน ไม่สวย ไม่สวย เห็นไหมทุกคน พูดจนคอแหบขนาดนี้แล้วยังไม่หันมาอีก นี่ให้หนูไปเล่นกับใครเห็นไหม โอ้ยนี่เนาะ จะมาเบาได้เบาดูเนาะ หืมยังยังเหรอ ฮะ มันยังยังอยู่ผู้เดียวน่ะ ให้ขึ้นไปหาปะ นั่นพูดแล้วก็ไม่ขึ้น พี่ข้าวเจ้ากับพี่ข้าวเหนียวไปไหน